ผมนั่งข้างหน้าทีนี้มันขา ให้กฤษณาเขาเมารถให้เขาไปนั่งแทนผม
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีขออนุญาตถ่ายหน่อยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวก็สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตหน่อยนะครับ ขอลุงถ่ายรูปหน่อย
อ๋อลุงก่อนลุงแก่แล้ว
ลุงแก่แล้ว ขออนุญาตหน่อยขออนุญาต
ถ่ายไม่สวยไม่เอานะ ต้องถ่ายให้สวยนะ
จะทำให้หน้าบวมหน้าเหี่ยวได้นะ
ไม่ได้หน้าสวยหน้าสวย
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคะ อิทังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
เข้าใจคิดนะ สร้างทำเอง ก็แต่ง กลางวัน กินก๋วยเตี๋ยวไก่ เตี๋ยวไก่
ไม่แย่งแว่นตาค่อยเอาไปใส่ ค่อยแย่งหมดแม่ลาเธอแต่ว่าแว่นตาว่องไวโอ้โห
จ้าดวงจันทร์
มีชื่อเหมือนดวงเดียว ดังว่าเขาสร้างให้มา ส่องฟ้ายามค่ำ ไรยิ่งถ้อยคำ ไม่เอาละมาใหม่
ไม่สนใจก็บอก
ยายรักกันไปช่วยกันไปได้นา จ้า เมื่อไรจะได้ ตาเกียบลูกตา ยายที่เดินตายายเลี้ยงตายายที่บนจะพา เดือน ดาว มันอยู่ในหนาว เบอร์ที่ถามที่เต้นนะครับยังไม่ใช่รางวัลนี้ คณะกรรมการแจ้งมาเรียบร้อย รางวัลลุงเด่นมันจะเต้นก็แย่แล้วมัน ที่พิงรักกัน
ฉันยังคงจำรักรักรักให้ปากคำจำใจ แต่กลับลืมคำไม่จดไม่จำใจ ขอย้ำทุกวันเพียงเห็นครั้งนี้ตัดขาดนอนยังละเมอ ลมจ้า จำทนคืนจะนอนหนาวสวง ลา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  อยู่แห่งไหนลืมใจของเรา ควรไป หนาวหนาวหนาวตอนนั้น
เอา
ไปกันทั่ว
เดี๋ยวเงินรางวัลจะแจกให้คนให้ เอาว่ามาที่ ตอนนี้ CNN กำลังถ่ายทอดนะครับ เจ้าหน้าที่ CNN มาแล้วเก็บภาพขอให้พี่น้อง
เป็นสาวเต็มกาย ได้ถูกใจ เลยตั้งแต่หน้าตะวันวันไป ยายยอด พาไปเที่ยวลูกนะ พาไปนั่งดูสี แล้วพาไปเที่ยวน้ำวนเขตดอกลำดวนลงให้มีสี เสียบหูไอ้ตั้งไอ้โอนเสียบลงเสียบลง ได้ตื่นมาตีสี่ แม่
ตำรวจร้อย ดาว ลงได้ร้อยมา ไม่เบา เมื่อตัวแล้วว่าชาวพัดพอกระเชย น้ำตาคุณหน่อยน้ำตาคุณหน่อยหน่อยยศ รถ อา โอ้ย
อยู่ใกล้กัน หลายวัน ชื่นอุรา เมื่อ ที่ชอบ เปรียบเป็นดาวได้ขึ้นสวรรค์ ทั่วบ้านเธอ ใจ เริ่มหาย
แม่น้ำแคว จังหวัดกาญจนบุรี เวลา 9:30 น.